สวัสดีครับอาจารย์ติ๊ก
สวัสดีครับอาจารย์งูดินครับผม
ครับอีกรอบนะครับขออีกรอบนะครับ
ผมติ๊กปัญญาทิพย์หรือติ๊กอยากดันนั่นเองนะครับซึ่งมีผลงานเพลงอยากดันใน
ครับ
YouTube ฝากติดตามด้วย
ครับ
รวมถึงฝากผลงานของน้องดรีมมี่ปัญญาทิพย์ด้วยไลค์ตกนะครับ
ไลค์ตกนะครับ
ตอนนี้กระแสไลค์ตกคือคนไม่ค่อยจะกดไลค์กดแชร์กันก็เราก็ต้องลบเพื่อนออกลบเพื่อนออก
โอ้โหมีเพื่อนตั้งห้าพันคนแต่ไลค์แค่ร้อยไลค์
ใช่แต่วันนี้ผมได้มา
โอ้ อาจารย์ติ๊กถึงร้อยไลค์ไหมครับถามจริง
โอ้ร้อยกว่าไลค์เองมีเพื่อน
ผมไม่ถึงร้อยเลยผมมีห้าสิบไลค์
ห้า มีห้าร้อยกว่าคนห้าพันคน
อ๋อ ห้าพันคนมีแค่ห้าสิบไลค์อ่ะคิดดูครับ
เออมี ใช่โอ้แย่มากเลย
แย่มากเลยครับ
แต่นี้เรามี
จะขอลบคนที่ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับคนไหนที่เคลื่อนไหวเราก็ไม่ลบนะ
ได้ครับ ใช่ อ่าฮะ
ไม่เป็นไรครับให้เกียรติกันวันนี้มาทำอะไรครับ
ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำละครทางช่องห้านะครับอาเลเซียแม่มดสหายผีสิงนะครับซึ่งเดี๋ยวนะมีแมู่มีนางฟ้าเหล่านางฟ้าน่ารักทุกคนเลยนะครับอาจารย์ไหน
อ่าครับ ครับนี่ครับนี่ครับด นางฟ้าตัวน้อยๆนะครับเหล่านางฟ้าตัวน้อยๆนะครับน่ารักมากเลยครับนี่น่ารักมากเลย ด้านโน้นอีกนะครับผมวันนี้ด้านโน้นนะครับผม
ด้านโน้นครับ เต็มเลย
ครับเต็มเลยครับ
ครับ
อาจารย์ติ๊กอาจารย์ติ๊กเล่นเป็นตัวอะไรครับวันนี้
เอ่อเล่นเป็นยมทูต
พระเอกใช่ไหมครับ
เอ่อยมทูต
เป็นยมทูต
ตัวร้ายจริงๆหน้าตาหล่อๆอย่างนี้น่าจะเป็นพระเอกเนาะ
โอ้ หน้า หน้าตาหล่อๆอย่างนี้น่าจะให้เป็นพระเอกนะครับท่านผู้กำกับอยู่ตรงไหนครับ
เออ โอ้ย
ผมขออนุญาตคุยกับผู้กำกับด้วยครับ
ครับครับ
ได้นะครับ
ครับ
นู่นนู่นท่านผู้กำกับอยู่นู่นด้วยนะ ผู้ช่วยผู้กำกับนะครับนั่นอยู่ตรงนั้นครับ
เชิญเชิญมาเข้ากล้องเลยฮะ
<laughs> ท่านผู้ช่วยผู้กำกับโอ้หล่อมากเลยครับแล้วเล่นด้วยนะครับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยนะครับผม
โอ้ดีใจดีใจ เล่นด้วยเล่นด้วย กำกับด้วยเล่นด้วย
โอ้ครับสุดยอดมากนะฝากผลงานด้วยครับตอนนี้
ก็ฝากผลงานละครแล้วกันเนาะละครอาเลเซียทางช่องห้าอาเลเซียแม่มดสหายผีสิงนะครับทางช่องห้า
ครับ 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 ครับ
อ่านะครับของผู้กำกับเอสนะครับเข็มชาตินะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงของติ๊กอยากดันด้วยรวมไปถึงเพลงของน้องดรีมมี่ปัญญาทิพย์เพลงไร้ตกและแล้วก็หนุ่มวิชานนท์นะครับในเพลงปลายทางที่ว่างเปล่าด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ไลฟ์ตกนะครับ ครับ โอเคครับโอ้โหมีหลายเบอร์นะครับมีหลายเบอร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ติ๊กขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มากันครบแล้วครับมา